กลายเป็นผีสาวงูพิษ เธอมีเรือนผมดำยาวดังหางงู ผิวซีดเย็นราวหยดน้ำพิษ ตำนานผีสาวงูพิษ ในหุบเขาที่ไร้ชื่อ มีคำเตือนว่าอย่าเดินทางผ่านตอนกลางคืน เพราะเธอจะรออยู่ใต้โขดหิน เธอเคยเป็นหญิงสาวรูปงาม ผู้ถูกทรยศด้วยความรักและพิษของคน วิญญาณของเธอจึงผสานกับงู กลายเป็นผีสาวงูพิษ เธอมีเรือนผมดำยาวดังหางงู ผิวซีดเย็นราวหยดน้ำพิษ และเสียงกระซิบแผ่วๆ ที่หากเจ้าหลงฟัง หัวใจของเจ้าจะหยุดเต้นก่อนร่างจะเย็นตามไป ว่ากันว่า หากเห็นหญิงสาวยืนเปล่าเท้าในดงหญ้า มือซ่อนอะไรไว้หลังแผ่นหลัง จงอย่าทัก เพราะสิ่งที่อยู่ในมือ อาจเป็นเขี้ยวของเธอเอง
โปรยูสใหม่พิเศษเพื่อคุณ สมัครวันนี้รับเพิ่มทันที 50% แต่ฝากได้ไม่เกิน 300 บาท ทำเทิร์น 10 เท่า ยิ่งฝากมากยิ่งได้มาก สมัครได้เลยที่ @789steps